น้องจ๋า พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋านี่ ดอก ยอดสนเด้อพี่น้องเด้อ ยอดสนนี่ค่ะ เขาเรียกว่า bouchon นะคะ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า bouchon นะคะ พี่น้องนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่หมักสน นี่เขาเอิ้นว่า bouchon ฝรั่งเขาจะเก็บไปทำ ฝรั่งสิเฮ็ดเก็บไปเฮ็ดอันนี้พี่น้องเฮ็ดชาเด้อ แต่ว่า คนไทยเฮาก็สิเก็บไป คั้นส้ม ส้มก็จะมะขามนะพี่น้อง อันใบมะขามอ่อนน่ะนะพี่น้อง ออกรสเปรี้ยวๆนะคะ กินได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มาสมัยแรกๆฝรั่งกับพาไปเก็บบนเขาพี่น้องทำชา แต่ว่าต้นนี้อยู่หลังบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เก็บให้พี่น้องเบิ่งใส่เบิ่งคอยซิมให้เบิ่ง มีมลพิษมลภาวะบ่แถวเนี่ย อืม สมๆพี่น้อง ต้นนี้ออกสมๆฝาดๆบางต้นออกเปรี้ยวเลยเด้อพี่น้องเด้อ สมัยก่อนเคยซิม ใส่พริกเกลือ อืม สมๆฝาดๆพี่น้อง อืมเปรี้ยวจี๊ดเลยอันนี้ อืมอย่าด่าหมาด้วยพี่น้องมันมีมลภาวะดอกสวิต <laughs> กินแบบโบราณอะนะ ก็ขอชื่อว่าแบบนั้นพี่น้อง อันนี้ต้นสนหลังบ้านพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ๋า มา ผัก ตำลึงค่ะตำลึง ตำลึงผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเป็นเอ่อ มันเป็นพิษเด้อเพิ่นว่า เออ มันก็ อันไปไปเบิ่งมาแล้วพี่น้องข้อยก็เก็บอยู่ปีที่แล้วข้อยก็เก็บกินอยู่เพิ่นว่ามันเป็นพิษสะสมเพิ่นว่าแม่นอยู่เขาเจ้าบ่ให้กินหลาย แต่ว่ากินได้พี่น้องเฮากินเอ่อบ่ได้กินหลายพี่น้องเออนี่ล่ะ มื้อนี้ข้อยก็เลยพาพวกเจ้ามาเก็บคือเก่าค่ะข้อยไปเบิ่งมา ข้อยก็ย้านมันกินบ่ได้พี่น้องเออเพิ่นก็ว่ากินได้อยู่อันอันคลิปที่ข้อยไปเบิ่งข้อยก็จักสิเชื่อคนไทยหรือเชื่อฝรั่งบัดตานี้ในหนังสืออั่น ข้อยก็ไปเบิ่งมานะพี่น้อง เป็นผักตำลึงเด้อพี่น้องเด้อก็มีการ ก็มีการไอ้ไปศึกษามาอยู่อัน ไปเบิ่งคลิปพ่อใหญ่อัน Chemin de la nature น่ะนะ เลาว่ากินได้อยู่เลาว่า แต่ว่าผักตำลึงอีกชนิดหนึ่งอะที่ว่ามันขึ้นอยู่ในป่า อันนั้นก็ว่ามีพิษสะสมคือกัน บางคนเพิ่นก็กิน บางคนเพิ่นก็กิน อ่าบ่กินน่ะนะพี่น้องเออแต่ว่ามาดามแจ๋วสิเก็บเอาไป สิเก็บเอาอยู่พี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้กินหลาย กินอันส่ำใดส่ำหนึ่งพี่น้องเออบ่เป็นหยังกินได้อยู่ค่ะ เออก็บ่แม่นว่าบ่เชื่อพี่น้อง คนไทยเพิ่นเว้าเด้อพี่น้องเด้อเชื่ออยู่บ่แม่นบ่เชื่อค่ะ ก็เชื่ออยู่แต่ว่าเราก็คิดว่าเราบ่ได้กินหลาย เพราะมันสิสะสมเฮ็ดให้เราป่วยไข้นั่นนะ พี่น้อง
Tiens, Céline, tu mérites.
เออ après ข้อยเก็บผักก่อนอย่าฟ้าว โอ้ยผู้ Attends je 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 prends des des ผักตำลึง d'abord งามพี่น้องงามนี่กินจักกำหนึ่งหั่นนะพี่น้องบ่ได้กินหลาย บ่ได้กินหลายกิน กินปีละเล็กละน้อยอ่า บ่กินหลายเพราะสิให้มันสะสมเนาะพี่น้องเนาะเอาไปลวกค่ะพี่น้องไปลวกกินกับส้มตำมื้อแลงนี่ล่ะข้อยสิจัด ส้มตำอีกแล้วมาดามแจ๋ว ค่ะเป็นผักตำลึงอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง ทั้งสองสองชนิดเด้อพี่น้องที่อยู่ในป่าเพิ่นก็ว่ามีพิษสะสมอันนี้เพิ่นก็ว่ามีพิษสะสมแต่ว่าเฮากินได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้กินหลวงกินหลายน่ะนะกินแค่ให้มันแบบว่าหายากค่ะนะพี่น้องอ่ะ ตำลึงสวยๆค่ะเอามาฝากพี่ๆน้องๆเอาความรู้นิดๆน้อยๆมาฝากกันนำพี่น้องอืม แต่ว่าอัน กะผู้ใดอัน ผู้ใดสิเชื่อหม้องใดก็แล้วแต่พิจารณาของคนเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าข่อยเคยกินน่ะนะแต่ว่าข่อยก็บ่ได้กินหลายกินหลวงหรอกกินปีละนิดละน้อยพี่น้อง บ่พอสิสะสมดอกเนาะเอา ว่ากันไป สวัสดีค่ะพี่น้องพอๆกับมาดามแจ๋วมื้อนี้ก็อยู่หลังบ้านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยามค่ำๆพี่น้องทุ่มหนึ่งแล้วยังก็บ่ทันมืดอยู่มื้อนี้มาดามแจ๋วเอาบรรยากาศงามๆหลังบ้านมาฝากพี่ๆน้องๆค่ะมื้อนี้ถุงมือใส่แล้วข้างหนึงพี่น้องจ้าไปเบิ่งเฮาสิไปเก็บผักอีหยังนี่สิได้อีหยังบ่เนาะมื้อนี้เพราะว่าอยู่แถวหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อเอามาลุยนำกันจ้าตามมาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านงามๆดอกไม้สวยๆบ่แม่นดอกไม้ดอกหญ้ามาดามแจ๋ว มาเร็วนี่นะพาแม่ไปเก็บผักสะเดาสิผักสะเดาอยู่ไสลูก ต้นสะเดาริมคลองเฮา ต้นสะเดาริมคลองนะคะพี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วสิมาเอา ผักสะเดาริมคลองจักหน่อยพี่น้องเบิ่งพะนะ ต้นสะเดาพี่น้องอยู่ในริมคลองเลยค่ะ พะนะ อุ้ยอ่อนๆอยู่เดี๋ยวไปลวกกินกับส้มตำ ส้มตำบักหุ่งอีกแล้วนะคะ มีหอดไอ้ผักไอ้ กระถินอุ้ยมีแต่แนวกับแก้มตัวบัดตานี่ข่อยสิตกบ่ล่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศสั้นๆไปแบบนี้แต่สะเดาอยู่แบบนี้เลยนะคะพี่น้องเบิ่ง อย่างงามพี่น้องแก่แล้วบ่ อันนี้คือสิแก่ วิ่งหาแต่หม่องอ่อนๆมันพี่น้องบัดตานี่ หม่องใดแก่เฮาก็บ่เอาเนาะมันสวยเลือกได้อยู่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ เอาหม่องมันอ่อนๆนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่อ่อนๆขึ้นมานี่บ่เอาหลายดอกเอาจักกำสองกำ นี่ค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่มันอ่อนๆก็ยังมีอยู่หลายอยู่ค่ะ นะพี่น้องอันนี้เป็นคลองน้ำเด้อพี่น้องพูนบ้านมาดามแจ๋วอยู่หม่องพูนเด้อพี่น้อง นี่มาเก็บ ผักสะเดาพี่น้องมื้อนี้ เอาไปลวกใส่กัน บ่หลายดอกเอาจัก บ่หลายดอกเพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บหลายแท้ละพี่น้อง เก็บผักสะเดาหลังบ้านนำกันพี่น้องเบิ่งกำลังออกอ่อนๆก็หลายค่ะ นี่ มีให้เราเก็บอยู่ตลอดเวลาเด้อพี่น้องเด้อผักนางอังหญ้านาฤดู ใบไม้ผลิเนาะ นี่ค่ะ มื้อนี้พาน้องนี่นาออกมาย่างหลังบ้านพี่น้องก็เลยถือโอกาสมาเก็บผัก สะเดา แล้วก็สิเลาะไปเบิ่งผักตำลึงเนยผักตำนิน ผักตำลึงนะคะบ่ฮู้ว่ามีบ่พี่น้องนี่ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องต้นนี้ออกใหม่ๆพุ่นน่ะ กองลงมาเอา เด็ดตบเลยนะคะอืม บ่เอาหลายพี่น้องสิเอาจักกำไปกินผู้เดียวมื้อนี้ อ่อนๆเต็มต้นพี่น้องอุ้ย ข้อยก็สิยื้อถึงแล้วพี่น้องเออต้นสูงเติบอยู่ แต่ว่าบ่เอาหลายดอกพี่น้องเบิ่ง กองกองงามันลงมาสิ ใส่กล้องได้บ่พี่น้อง มันเป็นคลองเนาะ อ้าวพี่น้องนี่ ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วพี่น้องสำหรับโตโตผู้เดียวโอ้ยเหียซ้ำมัน เออสำหรับโตคนเดียวเนาะพี่น้องนี่ กองงาเพิ่นลงมาแบบนี้ก็เอา นะพี่น้องนี่ ซ้ำนี่กำลังกินเลยพี่น้องนี่เพิ่นน่ะต้นเพิ่น อันต้นเพิ่นก็อยู่บรรยากาศริมคลองบ้านมาดามแจ๋วเด้อพี่น้องเด้อมาทักมาทายพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ริมคลองเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องยามมื้อแลงตอนนี้ทุ่มนึงอะเด้ออีกน้อยมาดามแจ๋วสิไปเฮ็ดส้มตำกินพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาเบิง มานี่ล่ะค่ะพี่น้องมาเบิงบรรยากาศหลังบ้านมาเก็บผักซะก่อน บอกอัน คุณชายว่าพาน้องนีน่าลงมาย่างแล้วก็มาเก็บผักน้ำหอมเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะ บรรยากาศดีพี่น้อง เอาบ่หลายดอกเอาจักนี่ล่ะกินผู้เดียวพี่น้องวันนี้กินผู้เดียว ผักนางอ่างหญ้าถ้าเฮากินผู้เดียวเฮาก็สิบ่เอาหลายพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง นี่เป็นข้องเด้อพี่น้องเด้ออย่าเหยียบผ้าได้นี่เออเหยียบผ้าเขาตกต่อมลงไปผุนได้เนาะ เบิ่งพี่น้องนี่ นี่ยอดอ่อนๆอยู่ เด็ดตอบเอา ผักกระเดาก็แก้คัดได้อยู่ด้วยพี่น้องก็คล้ายๆผักกระเดาบ้านเฮาอยู่เพราะว่ามัน มันออกขมอำลำพี่น้องแต่ว่าบางคนก็อาจสิบ่มักกินเด้อพี่น้องแต่ว่ามาดามแจ๋วกินได้ กินได้อยู่ค่ะตั้งแต่เฒ่ามานี่กินเซยพี่น้องพุ่นน่ะ ต้นเพิ่นก็สูงๆอันนี้ยอดใหญ่ค่ะค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ยยอดบักมุก เอายอดใหญ่ๆมันจะสิล่ะพี่น้องมันจังแซ่บเนาะ มันค่อยหาก่อนหาเอาแต่ยอดมันนี่ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ เอา นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศหลังบ้านมาดามแจ๋วเอง หมองริมคลองน้ำพี่น้องริมคลองน้ำ บรรยากาศดีดี ดอกไม้ก็งามพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวแนมเห็นผักอีกอย่างหนึงแหละพี่น้องเดี๋ยวเก็บต่อเก็บต่อ พี่น้องอันนี้ก็ผักอีกอย่างหนึงที่ข่อยโปรดปราน คือผักกระถินเด้อพี่น้องเด้อ หมองนี่กำลังขึ้นใหม่ๆอ่อนๆ บางหม่องเพิ่นก็เป็นดอกเลยค่ะ นี่ อ่อนๆอยู่พี่น้อง อ่อนๆงามๆเลยนะคะ บางหม่องก็บ่ได้เป็นดอกพี่น้องนี่ ย่างเก็บเอาแถวหลังบ้านเฮานี่แหละพี่น้องบ่ต้องไปไสไกลมื้อนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ดีดี ยามมื้อแลงพี่น้อง เก็บบ่เอาหลายมื้อนี้สิเก็บผักรวมพี่พี่น้อง เอาผักกฐินเอาผักอัน เอาผักสะเดาไปลวก แล้วก็เอาผักตำลึงไปลวก มื้อนี้มาดามแจ๋วสิกินกับส้มตำคือเก่าพี่น้อง ตอนเที่ยงตำแตงยามมื้อแลงตำส้มตำมันกินได้ซุมื้ออีหลีพี่น้อง แม่นบ่เขาว่าคนอีสานนี่กินอันส้มตำเป็น อันเป็นบ่เบื่อนะพี่น้องหรือว่าหรือว่าเป็นแต่ข่อยผู้เดียวบ่ฮู้เนาะ เบิ่งพี่น้องย่างเด็ดเอาอยู่นำป่าหญ้าจั่งซี้ล่ะ อืม เฮาก็เอาไปล้างดีๆเด้อแต่แถวนี้พี่น้องบ่มีผู้ใดมาเที่ยวเด้อมีแต่มาดามแจ๋วเที่ยวผู้เดียว ริมคลองน้ำนี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศมันดีอีหลีพี่น้องเบิ่ง นี่เป็นคลองน้ำนะคะน้ำใสติ่งหลิงพี่น้อง นี่ ข้อยก็เก็บเอาจั่งซี้ล่ะมันงามเห็นบ่ สวยเด็ดตับๆไปเลยนะคะเฮาก็เอาไปล้างดีๆ น้องนี่น่ะบ่เหี่ยวใส่เด้อพี่น้องเด้อหม้องนี่น่ะเหี่ยวเป็นหม้องเป็นบอน <laughs> บางคนก็สิว่าโอ๊ยบ่แม่นหมาเหี่ยวใส่บ่ค่ะ คนอยู่ต่างประเทศนะคะต้องรู้จักกินรู้จักใช้รู้จักเอียง ต้องรู้จักอันหม้องใดบ่เป็นหม้องนะหม้องริมทางเฮาก็บ่เอาเนาะเก็บผักเก็บหญ้า เฮาก็รู้จักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาหม้องที่มันแบบว่า บ่มีหมามีแมวมาพุ่นล่ะพี่น้องเนาะ บ่ต้องห่วงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดห่วงสุขภาพข้อยเห็นเขาเจ้าดราม่านะ อยู่ในหม้องหั้นหม้องนี้ดราม่าหลายเฮ็ดดราม่าพี่น้อง แล้วแต่ไผแต่มันแล้วแต่สุขภาพไผมันเนาะอืม ไปหาดราม่ามันชีวิตก็เมื่อยอยู่แล้วพี่น้องจ้ะเพิ่นน่ะเห็นบ่ของข่อย งามบ่ผักกะถินข่อย พี่น้อง เป็นดอกแล้วแต่ว่ายังอ่อนๆอยู่เด้ อันผักอันนี้ กินสดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามาดามแจ๋วบ่เคยกินลวกเด้ กินแต่สดๆแบบนี้ล่ะเอาไปล้าง ล้างกินเลยพี่น้องอืม ล้างแล้วก็เอาไปกินกับส้มตำ ของหมัก นี่ค่ะย่างเก็บเพิ่นขึ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อบางหม้องเพิ่นก็ขึ้นแบบว่า ถี่เลยบางหม้องก็ย่างเก็บเอาจั่งซี้ล่ะ ยามมื้อแลงเสียงนกพี่น้องเบิ่งแหน่นกสิเข้าค้อนเข้ารัง ทุ่มหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็ยังบ่ทันมืดอยู่ มาดามแจ๋วก็สิได้เวลาไปหาทำกับข้าวอะล่ะแต่ว่าก่อนสิทำกับข้าวก็มาเก็บเอาผักซะก่อน เพราะว่าอาหารฝรั่งนี่เฮ็ด cordon bleu ให้เขาอะนะพี่น้อง โกล cordon bleu ให้ฝรั่ง มาดามแจ๋วก็สิกิน อาหารหลักค่ะพี่น้องก็คือ ส้มตำนะคะพี่น้องจ๋าอย่าอั่น ผู้ใดเก็บผักอยู่ต่างแดน นี่บ่แม่นผักกฐินเด้อค่ะคู่แฝดเด้อค่ะเด้อนี่คู่แฝดเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดอกเพิ่นนี่ดอกเพิ่นสิบ่คือกันนี่ผักกฐินเพิ่นสิมีขาออกไปมีอัน มีหยังดอกเขาเอิ้นว่ามีใยๆออกไปแบบนี้นะนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เป็นดอกหญ้าชนิดหนึ่งเด้อ อย่าอย่าอย่าสับสนกันนะนะพี่น้องเดี๋ยวผู้ใดเก็บก็สิอาจสิแบบ มันกินพิษอันนี้เป็นคู่แฝดเขาเจ้าว่าเนาะบ่แม่นเขาเจ้าว่าดอกข่อยนี่ล่ะว่าเองข่อยรู้จักผักอันนี้ข่อย ข่อยช่ำชองอะนะพี่น้อง ค่ะ เอาพี่น้อง อย่าเบิ่งเบิ่งสีย่างไปพี่น้องเบิ่ง อันใดคือผักกระถิน อันใดบ่คือผักกระถิน อันนี้เป็นแฝดผักกระถินนะคะ ดอกมันสิเป็นแบบนี้ นี่ผักกระถินสิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่นี่ เบิ่งดีๆเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อย่าจำสับสนพี่น้อง กินแล้วมันสิเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะรออีกจักหน่อยก่อน อีกจักกำนึง ย่านมันบ่พอกินพี่น้อง ค่อยมากินนั่นนะ เอ้า นี่ เห็นมาอีกเก็บอีกพี่น้องหมองนี้มันพอได้เป็นดอกนะก็สิเก็บอีกนะพี่น้อง ว่าสิล่าพี่ล่าน้องแล้ว มันเห็นอีกก็เลยเอาอีกตัวมันล่ะเป็นแบบนี้ละคอยนะ เก็บอีหยังกะติดล่ม อืม แต่ว่าคุณสามีจมอยู่ประจำพี่น้อง น่ะ เสียงจมมาแล้วไกลๆพี่น้อง อืม นะ ไปเด้อพี่น้องเด้อปัตตานีไปอีหลีค่ะบ่แม่นไปเล่นๆ ไปแล้วค่ะพุ่นน่ะ ผู้ถ่ายอยู่พุ่นผู้ขี่จม น้องนี่น่ะก็ยังไปอยู่ในป่าหมู่ไหนแน่บ่เห็นกันล่ะพี่น้องเพราะว่าหญ้านี่มันขึ้นสูงเนาะ ขึ้นสูงแน่บ่เห็นแต่ว่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งความสวยความงามของเพิ่นเอา พี่น้อง ผักผักนะคะ ได้กำเบอเริ่มอยู่นะคะ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผักตำลึงเฮาก็เก็บไปแล้วเฮากองอ้อเยาะอยู่พุ่นข้างทางพุ่นน่ะพี่น้อง เอา ไปอีหลีบัดตานี้ไปอีหลีค่ะ ไปแล้วไปแล้ว นีน่ากลับบ้านลูกนีน่า ป๊าป๊าเรียกนีน่าเร็ว ไปทำกับข้าวเร็ว มันดึกแล้วลูก มันดึกสำหรับเด็กหน่อย แต่ว่ามันหัวค่ำสำหรับข่อย <laughs> ไปพี่น้องไป